สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์ในเช้าวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับแม่นายเหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนและและเป็นวันที่ สามสิบหก แล้วหลังจากที่รัสเซียโจมตียูเครน เรียกได้ว่าในช่วงแบบนี้นะฮะกว่า หนึ่ง เดือนแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้เริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วนะฮะว่า สงครามรัสเซีย-ยูเครนอาจจะยุติได้ในเร็วๆนี้ สืบเนื่องมาจากที่การประชุมนะฮะเจรจากันของระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนที่ตุรกีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะฮะทำให้มีสัญญาณที่ดีเริ่มออกมาแล้ว แล้วก็ รวมถึง ทางรัสเซียก็ได้ถอนกำลังทหารเริ่มถอนกำลังทหารนะฮะออกจากกรุงเคียฟแล้วก็ทางตอนเหนือของเมืองเชอร์นิฮีฟแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกัน ยี่สิบเก้า มีนาคมนะฮะ ก็คือวันอังคารที่ผ่านมานะทางคณะผู้แทนเจรจาทั้งสองฝ่ายเดินทางมาถึงที่วังโดลมาบาเช่ในนครอิสตันบูลประเทศตุรกีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสถานที่ในการเจรจาถูกรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดจากทางการตุรกี เมื่อผู้แทนทั้งสองฝ่ายเดินทางมาถึงนะฮะผู้นำตุรกีก็ได้เดินทางมาพบกับผู้แทนทั้งสองฝ่ายด้วยตัวเองตามที่สัญญาไว้ พร้อมกล่าวต้อนรับผู้แทนทั้งสองฝ่าย และเขากล่าวเสริมด้วยนะว่าตุรกีทำสำเร็จแล้วในการปูทางเพื่อการเจรจาสันติภาพ ท่ามกลางการต้อนรับของผู้นำตุรกีแล้วก็การรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดเนี่ยนะฮะ ดามิโทร คูเลบานะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนดูเหมือนจะไม่ได้ไว้วางใจกับเรื่องนี้ สังเกตได้จากที่การที่เขาเนี่ยนะฮะได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของยูเครนว่าเขาแนะนำทีมเจรจาว่าไม่ควรดื่มหรือกินอะไรก็ตามขณะที่ร่วมเจรจา รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นด้วย นอกจากนี้นะฮะดามิโทรเนี่ยนะก็ได้กล่าวกับสื่อว่าเป้าหมายของการเจรจาครั้งนี้เนี่ยนะฮะมีสองอย่างขั้นต่ำก็คือยูเครนต้องเอ่อต้องการเรื่องกระบวนการทางมนุษยธรรม ส่วนขั้นสูงสุดก็คือยูเครนบรรลุข้อตกลงการหยุดยิงและบรรลุข้อตกลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นกลางของยูเครนแล้วก็เรื่องของหลักประกันความมั่นคงถ้าหากว่ายูเครนเป็นกลางแล้วเนี่ยนะฮะทางรัสเซียก็ต้องให้การรับรองด้วยนะครับว่าจะไม่รุกรานอีกอะไรประมาณนี้นั่นเอง โดยนะเขากล่าวว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้แนะแนวทางในการเจรจากับทีมเจรจาเรียบร้อยแล้ว โดยแนวทางในการเจรจาก็คือยูเครนจะไม่เอาดินแดน คน แล้วก็อำนาจอธิปไตยไปแลก แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนต้องออกมาเตือนคณะผู้แทนเจรจาสันติภาพของตัวเองนะฮะ สา สาเหตุนะมาจาก ข่าวของโรมันอับราโมวิชนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดโอลิการ์ชหรือว่าเป็น มหาเศรษฐีชาวรัสเซียผู้ถูกวางให้เป็นตัวกลางในการเจรจาสันติภาพนะฮะซึ่งย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาทางสำนักข่าว Wall Street Journal นะฮะรายงานว่าอับราโมวิชเนี่ยนะฮะมีอาการตาแดงแล้วก็น้ำตาไหลมากกว่าปกติผิวหนังบริเวณมือแล้วก็ใบเนี่ยใบหน้าเนี่ยฮะลอกแล้วก็หลังจากที่เข้าร่วม หลังจากนะฮะที่เขาเข้าร่วมเจรจาสันติภาพในกรุงเคียฟของยูเครนเมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา ทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าเขาน่าจะถูกวางยาพิษชนิดไม่รุนแรงเพื่อเป็นการเตือนนะฮะ อ่าอย่างไรก็ตามนะฮะก็มีรายงานออกมาบอกนะฮะว่าอับราโมวิชเนี่ยอาจไม่ได้ถูกวางยาพิษแต่เป็นเพียงแค่การอาการแพ้นะฮะที่เกิดจากสภาพแวดล้อม ดมิทรี เปสคอฟ โฆษกรัฐบาลรัสเซียได้ออกมายืนยันข่าวที่บอกว่าอับราโมวิชถูกวางยาพิษนั้นว่าไม่เป็นเรื่องจริง พร้อมกล่าวในเชิงตำหนิว่านี่เป็นสงครามข้อมูลข่าวสาร ข่าวที่เผยแพร่ทางโทรทัศน์ควรมีข่าวกรองด้วยนะฮะมีการกรองข่าวด้วย โดยเขาก็ได้กล่าวเสริมว่าอับราโมวิชก็เข้าร่วมในการเจรจาสันติภาพใน ครั้งนี้ด้วยเนี่ยนะฮะเมื่อวันอังคารเนี่ยนะแล้วก็นั่งอยู่ทางฝั่งรัสเซีย แต่เปสคอฟก็ย้ำว่าอับราโมวิชไม่ใช่ตัวแทนการเจรจาของรัสเซียนะฮะแต่เป็นตัวแทนในการเจรจาที่ได้รับมอบหมายจากผู้นำรัสเซีย คนที่เป็นตัวแทนจริงๆก็คือวลาดิเมียร์เมดินสกี้เท่านั้นนะฮะ ซึ่งย้อนกลับมาอ่ะเมื่อวันอังคารนะฮะ ยี่สิบเก้า มีนาคมก็มีภาพของอับราโมวิชนะฮะปรากฏตัวที่ในการเจรจาที่นครอิสตันบูลด้วยนะฮะเป็น ภาพนะฮะที่เขานั่งฟังนะฮะเข้าร่วมฟังการแถลงของประธานาธิบดีตุรกีขณะที่มาพบกับผู้แทนเจรจาทั้งสองฝ่าย ในส่วนของกลับไปที่ยูเครนนะฮะทางอ่ะอันนี้นะฮะก็คืออับราโมวิชนะฮะทีนี้เราไปดูกันที่ประเทศยูเครนกันหน่อยนะฮะสำนักข่าว บี บี ซี ของอังกฤษรายงานว่าทางการรัสเซียได้ถอนทหารจำนวนมากออกจากพื้นที่รอบๆกรุงเคียฟแล้วก็ทางตอนเหนือของเมืองเชอร์นิฮีฟ โดยคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่รับการยืนยันจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียโดยเขาเนี่ยนะก็เป็นหนึ่งในคณะผู้แทนเจรจาที่เข้าร่วมการเจรจาที่นครอิสตันบูลครั้งนี้ด้วย การประกาศดังกล่าวนี้นะตามมาหลังจากที่ยูเครนเนี่ยเสนอร่างข้อตกลงรับประกันความมั่นคงที่มีเป้าหมายเพื่อยุติสงครามครั้งนี้ อ่ะก็ ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะที่ว่าตอนนี้อ่ะก็มีการเจรจากันออกมาแล้วแล้วทางรัสเซียเองก็หยุดโจมตีนะฮะถอนกำลังทหารออกจากกรุงเคียฟแล้วก็ทางตอนเหนือของเมืองเชนิฮีฟด้วยนั่นเองนะฮะนี่ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณที่ดีในรอบเดือนกว่าเลยทีเดียวในส่วนของทำไมเขาต้องออกมาเตือนไม่ให้กินอะไรนะฮะหรือว่าไม่ให้จับอะไรระหว่างการเจรจาก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะฮะทางอับราโมวิชเนี่ยนะฮะก็ทาง Wall Street Journal ก็รายงานว่าเขาเนี่ยถูกวางยาพิษนะฮะตั้งแต่ การประชุมครั้งก่อนเมื่อวันที่สามมีนาคมที่กรุงเคียฟเนี่ยนะฮะแล้วก็ถูกวางยาพิษไป ก็เลยทำให้ถึงแม้นะฮะทางตุรกีจะมีความ รักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด แต่ว่าทางของยูเครนเองก็ยังดูเหมือนว่าจะไม่ได้ไว้ใจในเรื่องนี้นะฮะ ก็ยังคงระมัดระวังในเรื่องนี้อยู่ก็คือไม่สัมผัสสิ่งของไม่กินอะไรระหว่างการเจรจานั่นเอง ทีนี้นะฮะเราไปดูกันที่ข่าวสภาพแวดล้อมกันหน่อยนะฮะ ภาวะโลกร้อนเนี่ยนะก็ส่งผลทำให้น้ำทะเลเนี่ยนะฮะเริ่มมีอุณหภูมิที่สูงตามนะฮะโดยที่อุณหภูมิที่ผิวทะเลนอกชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นสูงถึง สองถึงสี่ องศาซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยด้วยนั่นเอง ทำให้ตอนนี้นะฮะแนวปะการัง The Great Barrier Reef นะฮะกำลังตกอยู่ในภาวะฟอกขาวครั้งใหญ่อีกครั้งโดยเกิดขึ้นสามครั้งในช่วงหกปีที่ผ่านมา ตอนนี้นะทาง ยู เอ็น ก็กำลังพิจารณาจะประกาศให้มรดกของโลกแห่งนี้เนี่ยไปอยู่ในรายชื่อของตกอยู่ในอันตรายนะฮะ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันนะฮะว่าถ้าตกอยู่ในรายชื่อของอันตรายแน่นอนนะฮะว่าอาจจะต้องมีการคุ้มกันสงวนอะไรมากขึ้นดังนั้นแล้วการที่นักท่องเที่ยวจะมาท่องเที่ยวได้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะฮะทำให้ทางออสเตรเลียเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวในส่วนนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูนะฮะแต่ว่า ในเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันก็คือภาวะโลกร้อนตอนนี้นะฮะที่ไม่ได้มีผลแค่กับน้ำทะเลแต่ก็มีผลกับทั้งโลกไม่ใช่แค่มนุษย์แต่รวมถึงสัตว์ต่างๆก็ได้รับผลกระทบครั้งนี้ด้วยอย่างที่อ่ะ The Great Barrier Reef เนี่ยแนวปะการังกว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้ก็ใช้เวลานานมากนะฮะแล้วตอนนี้กำลังเกิดภาวะฟอกขาวครั้งใหญ่นะฮะซึ่งเป็นเรื่องไม่ดีนะฮะ เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ จากการที่น้ำทะเลเนี่ยนะฮะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ สองถึงสี่ องศาเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมยังคงต้องจับตากันต่อไปนะฮะช่วงนี้ก็อย่างกิจกรรม Earth Hour ก็คือเอ่อลดการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนด้วยนั่นเองนะฮะเป็นการสนับสนับสนุนการปิดไฟทีนี้นะฮะภาพปิดท้ายวันนี้ของเราเดี๋ยวเราพาไปดูกันที่อังกฤษกันสักหน่อยนะฮะไปดูกันที่ ก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เรารายงานไปนะฮะว่าควีนอลิซาเบธเนี่ยอยากที่จะเข้าร่วมพิธีไว้อาลัยของเจ้าชายฟิลิปแต่ก็มีประเด็นเรื่องของปัญหาสุขภาพที่อาจจะไม่ได้เข้าแต่สรุปสุดท้ายแล้ว เมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีการจัดพิธีไว้อาลัยของเจ้าชายฟิลิปนะฮะซึ่ง ก็ทางควีนอลิซาเบธก็ได้เข้าร่วมงานนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งก็ พิธีไว้อาลัยเจ้าชายฟิลิปที่ได้จากไปด้วยวัย เก้าสิบเก้า ปีนะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ก็คือครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะสำหรับภาพปิดท้ายที่ควีนอลิซาเบธได้เข้าร่วมพิธีไว้อาลัยสามีนะฮะก็คือเจ้าชายฟิลิปนั่นเองเมื่ออ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นควีนอลิซาเบธนะฮะได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า เดือนเลยนะฮะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นวันอังคารนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูภาพนี้กันทั้งหมดนี้ก็คือรายการข่าวด่วนเหตุการณ์ประจำวันนี้พบกันได้ใหม่สวัสดีครับ